สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนแรงในโลกการเงินดิจิทัลกันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่เอ่อดูเหมือนจะย้อนแย้งนิด ๆ แต่ก็น่าสนใจมาก ๆ เลย คือทำไมบริษัทเทคจีนยักษ์ใหญ่อย่าง เจ ดี ดอท คอม หรือ Ant Group เนี่ย ถึงกำลังแบบว่าผลักดันให้ธนาคารกลางจีน อนุมัติการออก stablecoin ที่ผูกกับเงินหยวน ทั้งๆที่เรารู้กันว่าจีนแผ่นดินใหญ่ยังค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีอยู่เลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คือมีข้อมูลจากรายงานของ Reuters นะคะ เขาชี้ว่าเออมันไม่ใช่แค่เรื่องเหรียญดิจิตอลธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราอาจจะคิดกัน แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ซับซ้อนกว่านั้นยังไงเหรอครับ
ก็คือเป้าหมายจริง ๆ เนี่ย คือต้องการลดการพึ่งพิง stablecoin สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ อย่างพวก ยู เอส ดี ที ที่เอ่อครองตลาดอยู่ตอนนี้ แล้วก็พร้อมๆกันก็เป็นความพยายามครั้งใหม่ในการผลักดันเงินหยวนให้ออกไปสู่เวทีโลก แต่คราวนี้มาผ่านช่องทางดิจิทัลแทนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือใช้ดิจิตอลเป็นช่องทางใหม่ในการดันหยวนนั่นเอง งั้นเรามาดูกันหน่อยครับว่าทำไมเขาถึงมองว่า stablecoin หยวนเนี่ยมันสำคัญขนาดที่ต้องบอกว่าจำเป็นเร่งด่วนเลย แล้วมันไปเกี่ยวกับเอ่อการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในโลกดิจิตอลยังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มจากจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ เจ ดี ดอท คอม กับ Ant Group เนี่ย ตอนนี้กำลังคุยกับธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี อยู่ เพื่อขอไฟเขียวออก stablecoin ที่ผูกกับเงินหยวน แต่ประเด็นคือเขาจะทำนอกประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ โดยเล็งไปที่ฮ่องกงเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ ทำนอกประเทศที่ฮ่องกง
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย พวกเขาก็มีแผนจะออก stablecoin ที่อิงกับเงินดอลลาร์ฮ่องกงอยู่แล้วนะ แค่รอเอ่อกฎระเบียบใหม่ของฮ่องกงที่จะเริ่มใช้วันที่ หนึ่ง สิงหานี้
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นหยวนอีกล่ะครับ ถ้ามีดอลลาร์ฮ่องกงอยู่แล้ว
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยมันผูกติดกับดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ การออก stablecoin ที่อิงกับดอลลาร์ฮ่องกงมันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้ช่วยเป้าหมายใหญ่ของปักกิ่งเท่าไหร่ เป้าหมายที่ว่าคือการทำให้เงินหยวนเป็นสากลมากขึ้นนะคะ อันเนี้ยมันไม่ตรงจุดเท่าที่ควร
อ๋อ เข้าใจละ ที่ว่าดอลลาร์ฮ่องกงยังไม่ตอบโจทย์นี่เองสินะครับ ที่ทำให้ทาง เจ ดี ดอท คอม เขาถึงกับมองว่าเรื่อง stablecoin หยวนโดยตรงเนี่ย มันสำคัญมาก ถึงขั้นจำเป็นเร่งด่วนเพื่อหนุนการใช้หยวนทั่วโลกเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความกังวลลึกๆ ต่ออิทธิพลของดอลลาร์ในโลกดิจิทัล คือมีข้อมูลจาก Bank for International Settlements หรือ บี ไอ เอส นะคะ ที่เปรียบเหมือนธนาคารกลางของเหล่าธนาคารกลาง เขาชี้ว่าเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ stablecoin ในตลาดตอนนี้เลยผูกอยู่กับดอลลาร์สหรัฐค่ะ
โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ นี่มันแทบจะทั้งหมดเลยนะนั่น และในทางปฏิบัติจริง ๆ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
ก็มีรายงานออกมานะคะว่าผู้ส่งออกชาวจีนเองเนี่ยก็หันมาใช้ ยู เอส ดี ที ซึ่งเป็น stablecoin ดอลลาร์มากขึ้นเรื่อยๆ ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศอะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็เพื่อเลี่ยงความผันผวนของค่าเงินส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออาจจะเพื่อเลี่ยงข้อจำกัดด้านการควบคุมเงินทุนที่เข้มงวดของจีนด้วยค่ะ มีข้อมูลจากแพลตฟอร์มซื้อขายแบบ โอ ที ซี ในฮ่องกงอย่าง Crypto เอช เค นะคะ เขาบอกว่าปริมาณเทรด ยู เอส ดี ที ของลูกค้าชาวจีนเนี่ยพุ่งขึ้นถึง ห้า เท่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว
หืมห้าเท่าเยอะมาก แสดงว่าความต้องการสูงจริง เข้าใจแล้วล่ะครับ นี่คงเป็นเหตุผลที่คุณวังยุงลี อดีตรองผู้ว่า Bank of China ถึงออกมาเตือน ว่าการเติบโตของ stablecoin ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกำลังเป็นความท้าทายเอ่อระลอกใหม่เลยต่อการทำให้เงินหยวนเป็นสากล
ใช่ค่ะ มันชัดเจนมากว่าสมรภูมิการแข่งขันเรื่องสกุลเงินเนี่ย มันขยายเข้ามาในโลกดิจิทัลเต็มตัวแล้ว แล้วการที่เขาพยายามผลักดัน stablecoin ที่อิงกับเงินหยวนนอกแผ่นดินใหญ่ หรือที่น่าจะผูกกับเอ่อหยวนนอกประเทศ offshore หยวน ซี เอ็น เอช ซึ่งมันจะคล่องตัวกว่าหยวนในประเทศ ซี เอ็น วาย นะคะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นแนวรุกใหม่ของจีนเลยค่ะ
แต่ว่าการผลักดันหยวนนี่มันก็เจอความท้าทายมาตลอดใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องการควบคุมเงินทุนที่เข้มงวดของเขาเอง นโยบายที่ไม่ค่อยแน่นอน แล้วก็ยังมีการแบนคริปโตในประเทศไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีก มันดูเอ่อสวนทางกันอยู่นะครับ
ใช่เลยค่ะ ความท้าทายมันมีอยู่จริงแน่นอน ตัวเลขจาก SWIFT ซึ่งเป็นเครือข่ายชำระเงินระหว่างประเทศที่เราใช้กันทั่วโลกเนี่ย ล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคม ก็ยังยืนยันเรื่องนี้อยู่เลยค่ะ ส่วนแบ่งการชำระเงินด้วยหยวนทั่วโลก ลดลงเหลือแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เอง
แค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ค่ะ เทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่ครองส่วนแบ่งมหาศาลตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กว่า
โห ต่างกันเยอะมาก
ๆ ใช่ค่ะ คือแม้จีนจะพยายามผลักดันมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ แต่การจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดโลกเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องยากมากๆอยู่ดี
อืม แต่การที่ให้บริษัทเอกชนอย่าง เจ ดี ดอท คอม หรือ Ant Group มานำร่องออก stablecoin หยวนนอกประเทศแบบนี้ มันจะไม่ยิ่งสร้างความกังวลให้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเหรอครับ หรือว่ามันจะดูขัดแย้งกับนโยบายคุมเข้มคริปโตในประเทศจีนเองหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามันสร้างความซับซ้อนขึ้นมา แล้วก็อาจจะสร้างความกังวลได้จริง ๆ แต่ก็อาจจะมองได้เหมือนกันนะคะว่า มันเป็นกลยุทธ์ที่จีนกำลังทดลองอยู่ คือหาทางอ้อมในการส่งเสริมเงินหยวน โดยใช้ฮ่องกงเป็นเหมือนเออสนามทดลอง เพราะฮ่องกงมีกฎระเบียบที่เปิดกว้างกว่าแผ่นดินใหญ่ อย่างที่คุณชาวฟองประธานของ HashKey ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลในฮ่องกงพูดไว้นะคะ ว่าจีนมาถึงจุดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้อีกต่อไปแล้ว มันเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเลยค่ะ เพื่อหาทางรับมือกับภูมิทัศน์การเงินโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเร็วมาก
สรุปได้ว่าบริษัทเทคจีนกำลังเสนอทางออกใหม่ มองว่า stablecoin หยวนที่ทำนอกแผ่นดินใหญ่เนี่ย คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยคานอำนาจดอลลาร์ในโลกดิจิทัล แล้วก็เป็นอีกก้าวในการส่งเสริมบทบาทเงินหยวนในเวทีโลกด้วย แม้ว่ากลยุทธ์นี้มันจะดูเหมือนสวนทางกับนโยบายในประเทศเขาเองก็ตาม
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่า stablecoin หยวนนอนแผ่นดินใหญ่นี้ มันเกิดประสบความสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ได้รับความนิยมมาก ๆ เนี่ย สถาบันการเงิน แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเลยนะคะ จะตอบสนองยังไง ต่อความท้าทายครั้งใหม่นี้ ที่มันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี แล้วก็มีแรงสนับสนุนทางอ้อมจากรัฐบาลจีน ในการท้าทายบัลลังก์ของดอลลาร์ในระบบการเงินดิจิทัลยุคใหม่นี้ อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ